Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม FE จ่อคัมแบ็กในปีนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคม แล้วก็เดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ผ่านพ้นการเปิดตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังรอโทรศัพท์มือถือ Galaxy เอส ยี่สิบสอง FE ก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีเบาะแสเกี่ยวกับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม FE ออกมาแล้ว แหล่งข่าวในต่างประเทศนะครับ ในบ้านเกิดก็คือเกาหลีใต้เนี่ยแหละของ Samsung ได้มีการเปิดเผยถึงว่าทาง Samsung เนี่ยอาจจะตัดสินใจข้ามรุ่นนะครับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง FE มาเป็น Galaxy เอส ยี่สิบสาม FE เลย โดยคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงครึ่งปีหลังของปี แล้วก็มีการกำหนดนะครับ คาดการณ์แหละน่าจะประมาณสิงหาถึงกันยานะครับ จากข่าวการยกเลิกการผลิตของ Galaxy เอ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ที่มีการปิดตัวมือถือตัวกลางระดับท็อปของตระกูล A Series ก็คือ เจ็ด Series นั่นแหละ ก็อาจจะมีตัวนี้เพิ่มโฟกัสตัว FE เข้ามาแทนนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีข้อมูลใดๆนะครับของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม FE ออกมาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอรุ้นเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ และถ้ามีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามือถือรุ่นนี้ก็มีความน่าสนใจแหละในเรื่องของคุณสมบัติการใช้งานที่ให้ครบครันนะครับ เพราะเขาเป็นเงาของเรือธงนะ ถึงแม้จะมีการลดทอนในเรื่องของสเปคลงมาบ้าง แต่ว่าหลายๆอย่างก็ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนกัน และใครกำลังรอโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อยู่ก็เม้นบอกเม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย